มุมถ่ายรูปของภูเก็ตนะครับอ้าวเข้าไปเลยครับ ไปดูกัน แสงสีก็สวยงาม เท่ครับเท่มาก โหใหญ่มากเลยไปดูสิ โอ้ต้นคริสต์มาสใหญ่มาก โอ้ไฟสวยด้วย โอ้สวยครับ มาเดินเล่นเดินเที่ยวกันออกจากหาดป่าตองก็ เข้าเมืองภูเก็ต มาเที่ยวเซ็นทรัลภูเก็ตครับ
นั่งตรงนั้นแหละเอาน้องนะไอ้ถ่ายรูปยิ้ม
เอายิ้ม โอ้ต้นคริสต์มาสสวยมากเลยนะตินเนาะ
ไอ้อ้วนไปแล้ว
ไฟนี่ก็สวย
บุยไปบุยมาแล้ว
นู่นแม่กับน้องก็มาแล้ว
ไม่เอาไม่เอามือไปจับลูกไม่เอามือไปจับครับขึ้นมา
มุมถ่ายรูปของภูเก็ตนะครับมีรูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สวยครับมุมนี้ แม่หมอกรักพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาก เจอแล้วต้องจอดรถทันทีเลยครับ ไปเราไปเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตยามค่ำคืนกัน มาเที่ยวย่านเมืองเก่าของภูเก็ตนะครับ ไปกันต่อนะครับ ยามค่ำคืนก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเดินท่องเที่ยวกันนะครับ อ้าวเดินไปเลย อ๋อสงสัยอะไรอะลูก เอาไปต่อครับ ยามค่ำคืน เขาก็จะมาเดินเที่ยวกันที่ บริเวณนี้ที่ ในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ปริน ไม่เดินนะลูก
เดินไหม
เดินไหมครับ
ไม่เดิน
ไม่เดินเหรอ แสงสีก็สวยงาม ย่านเมืองเก่า ของภูเก็ตนะครับ
กิน
<coughs>
กิน
ได้หมดทั้งขนม อ้าวเข้าไปเลยครับ ไปดูกัน ร้านนี้สวย อยากได้อะไร เอาปรินอยากมาแล้วอ้าวใส่รองเท้า ปรินตามแม่ไปเลย แม่ไปไหนแม่ไปไหน มาถึงปากซอยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ ณตินก็เดินนำอยู่ ไปเลยดูซิว่ามีอะไรอีกไหม อ๋อตรงนี้เขาปิดถนนนะลูกเราไปเดินเที่ยวกันไป เขาปิดถนนเราไปเดินเที่ยวกัน โอ้
เขาไม่มา
คาเฟ่หมาภูเก็ต เดี๋ยวรอแม่ก่อนณตินรอแม่แป๊บเดียวลูก เซฟมือ นี่มุมนี้เขามาถ่ายรูปกันด้วย มุมนี้เป็น paint กำแพงนะครับไฮไลท์ของ ย่านเมืองเก่าภูเก็ตเลยครับบริเวณนี้ เท่ครับเท่มาก นั่งชิล ดื่มเครื่องดื่มสักแป๊บก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเดิน ดูซิว่ามีอะไรบ้าง ชูสองนิ้วก็มี โอ้ นี่ น่าจะเป็นนกอินทรีนะครับ เห็นพระจันทร์ด้วย มะพร้าวเหรอลูกอร่อยไหมครับ
เย่ได้ที่ได้กล่องเก็บ
อ๋อโอเค ไปกันต่อครับ ถามคน เดินกัน ดู ตลาดตอนกลางคืน
อ๋อโอเคเหมือนร้านเมื่อกี้เลยนะ
มีร้านต่างๆเขาก็มาเปิดกันนะครับ นี่เป็นตึกชิโนโปรตุเกสของ ย่านเมืองเก่าของภูเก็ตนะครับ ความคลาสสิกความสวยงามก็จะอยู่บริเวณนี้ ซื้อไอติมกัน ไอติมอีกแล้วนะครับดูสิ ว่าณตินกินไอติมอะไร เอาอะไรปรินเอาไอติมไหมครับ
เอา เอาแบบ
ไหนพ่อกินคำสิลูก เราไปกันต่อไป ไปครับ
ก้อนให้แม่ตักให้ไหม โอเอล
นี่ลายคลาสสิกบน ฟุตบาทนะครับ โอ้ตึกนี้เท่มาก ปี 1889โอ้ตึกแถวนี้สวยมากคลาสสิกครับ คลาสสิกมากเลย อ้าวได้ของกินกันต่อแล้วครับ เอาขนมนะครับ นี่มีเล่นดนตรีสดในนี้ด้วย ได้ไหม อ๋อได้ขนมอีกแล้ว คนหนึ่งได้ไอติมอีกคนหนึ่งได้ขนม อ้าวแม่หมอกไปไหนอ๋อแม่หมอกอยู่นี่โอ้ร้านนี้สีสวยครับ บุญหลันร้านสีสวยมากเลย ไปทางไหนต่อ ไปปริน ศาลเจ้าไหหลำ โอ้ข้างในเป็นศาลเจ้านะครับ นี่ไชน่าอิน โอ้ประตูคลาสสิกครับ ดูแล้วสวยงามมาก บาร์บีคิวเหรอลูกจะเอาอะไร ไปทางไหนต่อ โอ้ ดูสิ อ๋อหยุดรอแม่ก่อนแป๊บนึง แม่อยู่ไหนเอาแม่ถ่ายรูปอยู่ตรงนู้นไปยืนกับแม่ไป ยืนถ่ายรูปกับแม่ไป
ก็ขอไปเล่นน้ำได้ไหม
ฮะ ได้ ไปกันต่อนะครับ เด็กๆไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวต้องเดินหาเขาก่อน หายไปไหนแล้วนะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย อ๋ออยู่นู่นเห็นแล้วไปดูซิว่าอยู่ไหนกัน อ๋ออยู่นี่ครับ ปรินกินไอติมหมดหรือยังลูก อิ่มแล้วเหรอ มาอิ่มแล้วเอาให้พ่อ อะไรอะลูก ภาพอะไรลูก ไปเดินไปต่อเลยเดินไปทางนี้ หิวน้ำ ไปหาแม่ นี่ก็เดิน ตามแม่เขา ต้องเดินตามแม่เขาไปแม่อยู่ไหนอ้าปากอ้าปากเอาจะกินน้ำเหรอ หิวน้ำ เอาไปไปไหนต่อแม่อยู่ไหนแม่กับโกอยู่ไหนวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งหาแม่แล้วครับ